ทำบุญรับปีใหม่ ง่ายง่ายแค่ 3 คลิก เพียงโหวตร้านกาชาด MEA ปี 63 ทั้งฝุ่น ทั้งไวรัส จู่โจมพร้อมกันแบบนี้ เลือกหน้ากากอนามัยแบบไหนป้องกันดีนะ เริ่มแล้วลงทะเบียนรอบใหม่ ทั้งคนละครึ่ง ทั้งเราเที่ยวด้วยกัน สายช็อป สายชิล ห้ามพลาด คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast สวัสดีครับ ผม DJ เกม กิติศักดิ์จุลศักดิ์ครับ และนี่คือรายการ MEA Station Podcast ประจำวันพุธที่ 16 ธันวาคม 2563 ครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 166 แล้วนะครับ เริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยเรื่องราวดีๆ อย่างการเชิญชวนทำบุญครับ โดยในทุกๆปีนะครับ ทางสภากาชาดไทยครับ พร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆ ก็จะมีการร่วมกันจัดงานกาชาดขึ้น แต่ในปีนี้ครับมีความพิเศษขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบาย New Normal ครับ เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาครับ ร้านกาชาดปีนี้จึงมีการจัดผ่านช่องทางออนไลน์แทนครับ และพวกเราทุกคนครับก็มีส่วนร่วมในการทำบุญ แล้วก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุน กิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับ โดยการร่วมกันโหวตร้านกาชาดครับ ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA นะครับ เราก็ได้มีการจัดส่งร้านเข้าร่วมประกวดงานกาชาดในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับผมจึงขอเชิญชวนเพื่อนพนักงานทุกท่าน รวมไปถึงพนักงานจ้างเหมาบริการด้วยนะครับ ในการร่วมกันทำบุญต้อนรับปีใหม่ ด้วยวิธีการง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่ 3 คลิกเท่านั้น ในการร่วมกันโหวตร้านกาชาดของ MEA ครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ง่ายๆครับ เพียง 3 คลิก คลิกแรกนะครับก็คือการกดลิงก์เพื่อเข้าเยี่ยมชมร้านกาชาดของ MEA ครับ หลังจากนั้นเราก็กดโหวต ถัดมาครับคลิกที่ 2 ครับ ก็จะเป็นการร่วมกันกรอกตัวเลขเงินทำบุญครับ โดยการร่วมทำบุญจะเริ่มต้นที่ 1 บาทครับ 1 บาทเท่ากับ 1 โหวต แต่พิเศษครับ หากเราทำบุญ 100 บาท จะเทียบเท่ากับ 110 โหวต ทำบุญ 500 บาท จะได้เท่ากับ 600 โหวต ทำบุญ 1,000 บาท ได้เท่ากับ 1,300 โหวต และใครสปอร์ตมากครับ รู้สึกอยากจะอิ่มบุญสุดๆ ก็กดทำบุญ 5,000 บาทครับ ก็จะได้คะแนนในการโหวตร้านกาชาดของ MEA เท่ากับ 7,500 โหวตด้วยกัน หลังจากที่เราได้มีการกรอกตัวเลขลงไปแล้ว ก็คลิกโหวต Now Plus ได้เลยครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคลิกที่ 3 ครับ ให้ทุกๆท่านนะครับ ตรวจสอบตัวเลขที่เราได้กรอกทำบุญอีกครั้งหนึ่ง หากครบถ้วนถูกต้องตามที่เราได้กรอกไปนะครับ ก็กดชำระเงินครับ ทางระบบก็จะมีการสร้าง QR code ขึ้นมาสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน Internet Banking ในการสแกนจ่าย หรือหากใครใช้งานผ่านทางโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ วิธีการก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงแค่กดเซฟภาพ QR code ภาพนั้นครับ และเปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชันของธนาคาร ธนาคารใดก็ได้นะครับ และกดเลือกไปที่สแกนจ่ายครับ หลังจากนั้นให้ทุกๆท่านนะครับ กด insert นะครับ หรือว่าแทรกภาพ QR code ภาพนั้นเข้าไป เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะสามารถร่วมกันกดชำระเงินเพื่อเป็นการบริจาค ร่วมกันทำบุญกับสภากาชาดไทย แล้วก็โหวตให้ร้านของ MEA ของเรานะครับ ชนะจากการประกวดครั้งนี้ได้อีกด้วย แต่หากเพื่อนพนักงานหรือว่า เพื่อนพนักงานจ้างเหมาบริการทุกท่านนะครับ ไม่สะดวกผ่านช่องทางออนไลน์จริงๆ หรืออาจจะไม่ได้ใช้บริการของ Internet Banking นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางฟสอ.นะครับ ก็จะมีการเปิดรับทำบุญผ่านทางบท.ของแต่ละหน่วยงานด้วยนะครับ แต่นิดนึงนะครับ ในการร่วมกันโหวตผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถโหวตได้ถึงวันที่ 29 ธันวาคมนี้ ภายในเวลาเที่ยงวันเท่านั้นครับ แต่หากท่านจะร่วมกันทำบุญ แต่ใช้วิธีการ ร่วมบริจาคผ่านทางบท.นะครับ ก็สามารถบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้น เพื่อที่ทาง MEA จะรวบรวมเงินดังกล่าว มาโหวตร้านกาชาดของเรานะครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยต่อไปครับ โดยเพื่อนพนักงานนะครับสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโหวตร้านกาชาด MEA ได้ที่ Line Official Account @MEA Family หรือที่เว็บไซต์ Smart Office แล้วก็ที่ MEA Connect Application ครับ และข่าวต่อมานะครับ ในช่วงนี้จะเห็นได้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับการกลับมาแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด -19 ในบางจังหวัดอยู่บ้างครับ ที่มีผู้ติดเชื้อเข้ามาเพิ่มเติม และนอกจากนี้ครับ ถ้ามองออกไปข้างนอกในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่ามีบรรยากาศเหมือนทางภาคเหนือเลยครับ มีหมอกจางๆนะครับ แต่หมอกตรงนี้มันไม่ใช่หมอกที่สะอาดเท่าไหร่ครับ แต่เป็นค่าของ PM 2.5 ที่เริ่มกลับเข้ามาอีกแล้ว ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโควิด -19 ก็ต้องป้องกัน PM 2.5 ก็มาอีกแล้วนะครับ หนึ่งในอุปกรณ์ที่ทุกๆท่านเนี่ย ผมเชื่อว่าจะต้องมีติดตัวไว้อยู่เสมอนั่นก็คือหน้ากากอนามัยครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราจะสวมหน้ากากอนามัยเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงนะครับในการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็มีการกลับมาของฝุ่น PM 2.5 กันอีกแล้ว ดังนั้นหน้ากากอนามัยนอกจากจะป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 เรายังจำเป็นจะต้องใช้เพื่อป้องกันการสูดเอาฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายอีกด้วย ดังนั้นวันนี้ครับผมจึงมีสาระน่ารู้ดีๆ เกี่ยวกับการเลือกหน้ากากอนามัย เพื่อใช้ในการป้องกันได้ทั้ง PM 2.5 แล้วก็โควิด -19 ว่าเราควรจะเลือกหน้ากากอนามัยแบบไหนดีครับ เริ่มจากแบบแรกเลย หน้ากากแบบผ้านะครับ จะบอกว่าหน้ากากแบบผ้าเนี่ยไม่สามารถป้องกันฝุ่นแล้วก็ไม่สามารถป้องกันไวรัสได้ด้วยครับ ดังนั้นข้อแนะนำก็คืออาจจะไม่แนะนำให้ใส่นะครับ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หรือว่าหาไม่ได้จริงๆ อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพของหน้ากากผ้าตรงนี้ด้วยการใส่แผ่นกรอง หรือว่าอาจจะใส่กระดาษทิชชู่ข้างในสัก1ชิ้นครับ เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันมากยิ่งขึ้น หน้ากากถัดมาเป็นหน้ากากอนามัยแบบปกตินะครับ ตรงนี้อาจจะมีประสิทธิภาพดีกว่าหน้ากากผ้าเล็กน้อยครับ แต่เมื่อวัดประสิทธิภาพในการป้องกันฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ไวรัสโควิด -19 แล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ทั้งคู่นะครับ ดังนั้นหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพื่อเป็นการป้องกันที่ดีขึ้น แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัย 2 ชั้นครับ ต่อมาเป็นหน้ากากอนามัยประเภทหน้ากากคาร์บอนนะครับ ยังไม่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ครับ เนื่องจากอนุภาคเขาเล็กมากจริงๆ แต่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสได้ ดังนั้นหากใครนะครับต้องการสวมหน้ากากประเภทคาร์บอน ถ้าหากอยากจะป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่มแผ่นกรองเข้าไปสักเล็กน้อยครับ และหน้ากากถัดมานะครับ ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ นั่นก็คือหน้ากากอนามัย 3 ชั้นครับ ตรงนี้สามารถป้องกันได้ทั้งฝุ่นแล้วก็ได้ทั้งไวรัสด้วยนะครับ แต่ถ้าหากจะเป็นฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ก็ขอแนะนำให้เป็นหน้ากากอนามัย 3 ชั้นนะครับ ใส่ซ้อนกันสัก 2 ชั้นครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ดียิ่งขึ้น และหน้ากากสุดท้ายครับ หน้ากากประเภท N95 ครับ หน้ากากตัวนี้นะครับ สามารถป้องกันได้ทั้งฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ป้องกันเชื้อไวรัสได้อีกด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นหน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลย ดังนั้นในช่วงนี้ที่มีฝุ่น PM 2.5 เริ่มกลับเข้ามาทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำให้เพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับ อาจจะเลือกสวมหน้ากากประเภท N95 เพื่อเป็นการป้องกันได้ทั้งฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ป้องกันปัจจัยเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้อีกด้วยครับ และข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับ อาจจะเป็นข่าวที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะตั้งตารอเลยก็ได้นะครับ กับมาตรการของรัฐที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรการสุดฮิตในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ ได้แก่มาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 2 แล้วก็มาตรการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ หลังจากที่ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนไปแล้วทั้ง 2 มาตรการในช่วงต้นปีแล้วก็กลางปีที่ผ่านมาครับ พบว่าได้รับผลตอบรับแบบถล่มทลายกันเลยครับ ดังนั้นนะครับทางภาครัฐเองจึงได้มีการขยายสิทธิ์ครับให้กับประชาชนที่อาจจะพลาดจากการลงทะเบียนในรอบที่ผ่านมานะครับ หรืออาจจะใช้สิทธิ์บางอย่างไม่ทัน สามารถเข้ามาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ได้ครับ โดยเอาสิทธิ์แรกก่อนละกันนะครับ เป็นคนละครึ่งเฟสที่ 2 ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยเปิดให้ผู้ที่อยากลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่2เนี่ยสามารถเข้าสู่การลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ได้ครับ โดยผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับที่จะสามารถใช้คนละครึ่งเฟสที่ 2 ได้ก็คือ จะต้องไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสแรกครับ หรือว่าไม่ได้ใช้บัตรคนจน หรืออาจจะเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนเฟสแรกแล้ว แต่ว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ โดยผู้ที่สนใจจะสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 นะครับ ก็สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ครับ โดยสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการเพิ่มจากเดิมในเฟสแรกนะครับ จาก 3,000 บาทเป็น 3,500 บาทต่อ 1 สิทธิ์นะครับ โดยสามารถใช้ได้สูงสุดวันละ 150 บาทต่อ 1 สิทธิ์ โดยรัฐเนี่ยจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งครับ และอีกครึ่งหนึ่งเป็นเราจ่ายเองครับ แต่รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าการขยายสิทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยเปิดเพิ่มเติมเพียงแค่ 5 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ในส่วนของผู้ที่เคยสมัครในเฟสแรกมาแล้วครับ ก็สามารถเข้าสู่แอปเป๋าตังนะครับ เพื่อกดรับสิทธิ์นะครับ เพิ่มเติมได้ครับ โดยทางภาครัฐนะครับ จะมีการเพิ่มเงิน เป็นการเพิ่มวงเงินนะครับ จากเดิม 3,000 บาท เพิ่มให้อีก 500 บาทครับ รวมเป็น 3,500 บาท ให้แก่ผู้ที่เคยสมัครไปแล้วในครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผู้ที่สมัครแล้วนะครับ ทั้งเฟสที่ 1 แล้วก็เฟสที่ 2 สามารถเริ่มใช้สิทธิมาตรการดังกล่าวได้ครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ครับ และอีกหนึ่งสิทธิ์ที่เรียกได้ว่านะครับ พลาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ครับ ที่มีวันหยุดแล้วก็มีเทศกาลดีๆค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นก็คือมาตรการเราเที่ยวด้วยกันครับ ซึ่งเป็นมาตรการที่ภาครัฐเนี่ยมุ่งเน้นการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อก่อให้เกิดการหมุนเวียนเงินในระบบนั่นเองนะครับ โดยวันนี้เป็นวันแรกเช่นเดียวกันที่เริ่มเปิดให้มีการคลิกใช้สิทธิ์เพิ่มเติมนะครับ อีก 1 ล้านสิทธิ์ด้วยกันครับ แต่การใช้สิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่มจำนวนห้องพักในโครงการครับ โดยจะสนับสนุนเฉพาะ e-voucher ครับ แต่ไม่ได้อุดหนุนค่าที่พักแต่อย่างใดนะครับ และจำนวน 1 ล้านสิทธิ์ที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้ จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 กันเลย นอกจากนี้นะครับ ยังได้มีการขยายช่วงเวลาการจองที่พักด้วย จากเดิม 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม รอบใหม่นี้ได้ขยายเวลาเพิ่มเป็น 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนกันเลยครับ และปรับปรุงสิทธิการจองห้องพักจากเดิมครับ ที่สามารถจองห้องพักได้ไม่เกิน 10 คืนต่อ 1 สิทธิ์ รอบใหม่นี้ได้เพิ่มเป็น 15 คืนต่อสิทธิ์กันเลยนะครับ นอกจากนี้สิทธิ์ดังกล่าวนะครับยังได้มีการปรับปรุงเกณฑ์สนับสนุนค่าบัตรโดยสารเครื่องบินครับ เป็นวงเงินสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทต่อสิทธิ์ จากเดิมรัฐสนับสนุน 40% แต่สูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่นิดนึงครับสิทธิ์ดังกล่าวครับเฉพาะการเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัด ภาคท่องเที่ยวที่พึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงจำนวน 7 จังหวัดด้วยกันได้แก่ภูเก็ต พังงา กระบี่ สุราษฎร์ธานี สงขลา เชียงใหม่ แล้วก็เชียงรายครับ ใครที่มีแผนจะท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ หรือว่าในช่วงต้นปีหน้านะครับ ก็แนะนำให้จองผ่านสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันครับ ซึ่งนอกจากจะช่วยสนับสนุนภาครัฐ สนับสนุนการท่องเที่ยวไทยแล้ว ยังประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้อีกด้วยนะครับ แต่ในการจะสมัครใช้สิทธิ์คนละครึ่ง อยากจะให้เพื่อนพนักงานทุกท่านอาจจะชั่งใจนิดนึงนะครับว่าเราสะดวกที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งดี หรือเราจะใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืน ซึ่งจะเป็นการรวบรวมใบเสร็จในการช้อปปิ้งในช่วงนี้นะครับ ใช้เพื่อการลดหย่อนภาษีดี ลองเปรียบเทียบสิทธิประโยชน์นะครับที่เราจะได้กันดู เพราะว่าคนละครึ่งแล้วก็ช็อปดีมีคืน สามารถเลือกสมัครได้เพียงสิทธิ์เดียวเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนพนักงานทุกท่านสามารถรับฟัง MEA Station Podcast ได้เป็นประจำทุกวันทำการครับ หลากหลายช่องทางด้วยกัน สำหรับวันนี้ผมดีเจเกมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ